มาแล้วค่ะ โอ้โห แสง พอดีวันนี้สายนะคะ แสงก็เลยไอ้นี่ไปหมดเลยนะคะ เป็นซาลาเปาที่เรานึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีไส้อะไรบ้าง ว้าว มีหมูสับ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็ปูอัด สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น เจ็ดสิบเก้าบาท ตีไปแปดสิบ ตกชิ้นละ ยี่สิบบาทนะคะ ชิมแป้งก่อน ชิมแป้งก่อน อืม นุ่ม บางอย่างอะถ้าเราทำเองไม่รู้จะได้นุ่มขนาดนี้เปล่านะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเสริม อืม อืมแดดอะ ทำไมดีเดี๋ยวลองเปลี่ยนพริกดิ อืม แล้วอันนี้โอเคไหมคะ แม่จะดูว่ามุมไหนเราสวยด้วยนะ ขออภัยท่านผู้ชม ถ้ารำคาญก็กดเลื่อนๆผ่านๆไปนะคะ โอเค อันนี้แหละ แล้วเรามีนี้ค่ะ ให้กับเข้ากับบรรยากาศของความเป็นซาลาเปา ซาลาเปา ชาร้อนค่ะ เข้ากัน เข้ากัน คุ้มค่ะ ใครผ่านไหม เอ้ย ใครผ่านแมคโคร อืม อยู่ใกล้แมคโครไปสอยมาดูหมูกับปูอัด จริงๆมันควรจะแบบว่าบีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็มีไส้ขึ้นมาด้วย นี่นะคะ โทษทีนะคะท่านผู้ชม แสงเสริมมันไม่ได้เลย มุมร้านเราเนี่ย หืม แต่เราอะคนไทยอะ รสมันต้องจัดหน่อยเนาะ ใส่ซอสไปอีก นุ่มอร่อย บ้านไหนที่ลูกๆเปิดเปิดเทอมแล้ว ไปเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ ไข่ลวกอีกสักลูก ไข่ดาวสักใบ แล้วโปรตีน อันนี้เหมือนคาร์โบไฮเดรต แต่มันก็มีโปรตีนอยู่นะ มีหมู อร่อยค่ะ ใช้ได้ หมูก็มาเป็นแบบชิ้นใหญ่เลยนะ เนี่ยค่ะ หมูไส้กรอก โอเคค่ะ สำหรับ ซาลาเปา มันชื่อว่าอะไรนะ เปาอะไรของ ของแมคโครค่ะ เดี๋ยวมันชื่อว่าอะไร เดี๋ยวไปดูข้างใน เราใช้วิธีนึ่งนะ ถ้าใครมี ใครมีไมโครเวฟ หนึ่งนาทีเท่านั้นได้ทานเลย เก็บไว้ตอนเช้า นะคะ ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ก็คือซาลาเปาทรงเครื่องฮ่องเต้จัมโบ้นะคะ ไม่ต้องละลายนะคะ อุ่นในเตานึ่ง อุณหภูมิเดือด อุณหภูมิน้ำเดือดใช้เวลาอุ่นประมาณ สิบถึง สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าใครมีไมโครเวฟนะคะ โอ้ ไมโครเวฟอุ่น อุ่นนะคะ ได้หนึ่งนาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ ที่บ้านไม่มีไมโครเวฟค่ะ <laughs> ที่บ้านมีแค่ ที่นึ่งไฟฟ้านะคะ เขาให้มาอีกต่างหากนะคะ ก็จะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ่นเลย ถ้าไมโครเวฟเนี่ยจะมีอยู่ที่บ้านพ่อ ก็มีทั้งปูอัดไส้กรอกข้างในมีหมูด้วยนะ เคยซื้อมาทานทีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออง่ายดี นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจาก จากขนมปังเค้กอะไรเงี้ย มาเป็นซาลาเปา แล้วไม่แพงนะ สี่ชิ้นนี้แค่เจ็ดสิบเก้าบาทเอง รอเวลา เสร็จแล้ว รอเวลาอีกสิบหกนาที เราคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เขาบอกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราเปิดมันเหลือเวลาประมาณ สิบหก นาทีใช่ไหม นะคะ มันนิ่มๆแล้ว อ๋อ เดี๋ยวดูไส้กรอกกับหมูเนาะ งั้นเอาอีกหน่อย ให้ไอ้ไส้กรอกกับหมูข้างในมันร้อนๆหน่อยดีกว่า